สวัสดีครับผมชื่ออาตี่ต๊อดนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับผมของหลวงปู่ศิลานะครับผมปี63นะครับผมเป็นรุ่นปิดตานะครับผมสำเร็จทันใจรุ่นป่าหมุนนะครับนะทุกคนอันนี้ผมก็มีการมองต่างจากพี่ๆหลายๆคนเลยนะอันนี้เป็นพระของผมเองนะผมพูดเรื่องพระของผมนะผมไม่ได้เบี่ยงถึงพระใครนะครับผมอันนี้ผมก็ลองเอาไปโพสต์ในกลุ่มนะครับผมมีเซียนคอมเมนต์บอกว่าตีดีทั้งหมดเลยนะครับผมทุกคนตีดีทั้งหมดเลยนะครับผมในคอมเมนต์แต่ผมยังมองว่ามันยังดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับผมเป็นรุ่นแรกของท่านนะครับผมที่ ท่านสร้างเองนะผมพิธีดีนะครับผมบอกเลยรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับผมปิดตารุ่นแรกนะครับรุ่นนี้ โอเคไปดูกันเลยเดี๋ยวผมสลับกล้องให้นี่นะครับนะ ที่ผมมองเห็นต่างกับพี่ๆยังไงในกลุ่มนะครับผมมองยังไงก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นี่นะครับนะเป็นรุ่นปิดตานะครับผมสำเร็จทันใจครับผมป่าหมุนปี63นะครับผมให้3หัวข้อครับผม1สีผิว สีผิวอะไม่ได้ละ2นี่ครับฟอนต์ครับฟอนต์รูปหล่อนะครับผมรูปหล่อก็ไม่ใช่ครับ3โค้ดครับ โค้ดกับตะไบนี่ครับผมมองอย่างนี้ มาดูกันทำไมถึงผมต้องมองแบบต่างกับเพื่อน กับพี่ๆทุกคน พี่คอมเมนต์ได้นะครับผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วแท้เก๊ ก็เล่นกันหมดแหละผมก็เคยผ่านกันมานี่ครับผมมาเทียบกับเก๊เลย แท้ผมดูแล้วว่ามันไม่อิ่มเอาดูเก๊ดูแท้ก่อนก็ได้ครับเนี่ย แท้ นี่เลย ฟอนต์อิ่มตัวมากสมบูรณ์ แท้ดูง่ายนี่ครับ ฟอนต์สมบูรณ์ เล็บเกครับแห้งเหมือนกัน นี่ก็แห้งนะครับพี่ๆองค์นี้ก็แห้งนะครับ เรามาดูครับ ดูสีผิวนะครับเริ่มจากข้อหนึ่งเลย สีผิวเลยนะครับ องค์นี้คือเนื้อสำริดนะครับ อันนี้ผมยืมรูปพระพี่ๆมาเพราะว่าผมไม่มีองค์แท้นะผมว่ามันสร้างน้อยค่อนข้างหายากครับผม องค์นี้นะครับผมสอบถามมาทุกคนนะปี64ลงมาเนี่ยผมปี64ปี65ปี66เนี่ยผมที่โพสต์นะผมขายไปหมดนะผมยกเว้น บล็อกนี้เลย ไอ้ พิมพ์นี่เลยเนี่ย ที่มันดูแห้งๆเนี่ยอันอิ่มๆนี่คือปิดไปหมดนะเห็นพี่เขาขายดีนะแต่คือว่าแห้งๆเนี่ยผมไปถามปี64พี่ยังตอบเลยว่ายังมีอยู่เฮ้ย ใช่เหรอวะ นี่ครับ เนื้อสำริดนะครับผมหนึ่งเลย มาดูเนื้อกันเลยนี่ครับเนื้อสำริด นี่ครับสี ดูสีครับเนื้อสำริด 2ครับ ฟอนต์อิ่มตัว บวมดีครับผมดูอิ่มตัวแบบดูแบบธรรมชาติแบบ โอ้ดูสบายตา ดูแบบ ผิวแตกต่างครับ เนี่ยครับ เก๋ มีจุดเหมือนกันนะผมบอกเลยมีจุดตรงนี้ ตรงนี้ด้วยแบบเก๋ คล้ายๆว่าเป็นรู ตรงนี้ด้วยไม่อิ่มฟอนต์แบบ เล็กๆเรียวๆเงี้ยแห้งๆตรงนี้ก็แตกเหมือนกัน มาดูกันตรงรอเรือด้วย ตรงนี้ก็ไม่บวมมัน เหมือนรอยเชื่อมอ่ะผมมองเป็นรอยเชื่อมแล้วกัน เหมือนกันเลย มีรู ตรงนี้ไม่อิ่ม ตรงนี้วนไม่สุด ตรงนี้แตกเหมือนกันเลย เหมือนองค์เก๊ตรงนี้ครับ ไม่มีรอยเชื่อมเลยครับคือว่าลงรอเรือสองตัวเนี่ย เข้าหากัน เนียนกิ๊บเหมือนกันเลยครับ มาดูองค์แท้ดิมาดูองค์แท้นะครับนี่ครับ องค์แท้นี่ครับตรงรอเรือ เหมือนรอยเชื่อมบวมๆรอยเชื่อมบวมๆนี่มาดู ภาพปกก็ได้นี่ ออกจากวัดเลยนี่ นี่ ชัดไหมครับพี่ๆนี่โหเหมือนรอยเชื่อมบวมๆ ดูง่าย แต่ในกลุ่มนี่ ดูไม่ค่อยได้เลยมีข้อ2นะครับ ข้อ2นี่คือเนื้อเงินนะครับ เนี่ย ดูดิ ละเอียดนี่คือพระที่ผมไปดูนะ ไม่สวยนี่คือเนื้อเงินนะครับ มาดูข้อ3เลยครับ ผมบอก ข้างหลังไปแล้วนะ คือว่าผมดูไม่ใช่ มาดูข้อ3นี่ครับ พี่จำตรงคำว่า สอศาลากับลอลิงเอาลอลิงครับเหมือนฟอนต์ ลอลิงมันเหมือนแบบ ปั๊มตายางแบบเล่นๆ แบบยุคใหม่อ่ะ ปั๊มแบบยุคใหม่แบบ ดูแบบ แล้วก็ตะไบด้วยดำๆไม่ใช่อ่ะนี่คือองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับที่ผมไม่ดูลอลิงคือเป็นยังไงครับก็เหมือนลอลิงฟอนต์ธรรมดาครับในพวกแอปอะไรประมาณเนี้ยผม เนี่ยครับลอลิงคือว่าลอลิงคือแบบ เหมือนฟอนต์ไม่ได้ลงมาตรงหัวเข่านะครับฟอนต์ไม่ได้ลงมาหัวเข่าคือฟอนต์มันตรงไปเลย นี่ครับ นี่ข้อ3นะครับนี่ข้อ3ที่ผมบอกให้นะพี่ๆนะครับ นี่ครับนี่คือ ดูสบายตานะครับผมนี่ครับลอลิง มันบนกลับมาปุ๊บตรงหัวมันครับ มาชิดตรงเข่าเลยนะครับผมเนี่ยสอสลา สวยมากแล้วตะไบครับดูตะไบ ฟึดฟึดนี่ครับ ดูสีครับ เนื้อสำริด นี่ครับ เนื้อสำริดกับเนื้อสำริด ผมงงนะครับ พี่ดูแบบต่างกันยังไงครับ แล้วองค์แบบนี้
นี่ครับ เนื้อสำริดนี้จะเป็นสีเดียวกันกันหมดเลย ตะไบเนี่ยชัดมาก อันนี้ผม ก๊อปปี้พี่ๆมาครับ ผมไม่ได้เอาไปทุจริตอะไรครับ ผมมาเรียนรู้ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ นี่ครับ ดูสีผิวดิครับ เนี่ยครับ โอ้โห นี่คือผมแคปมาจาก YouTube เลยนะครับผม YouTube ชื่อดังเลยนะ นี่ครับ เนื้อสำริด สีแบบมันเหมือนกันนะครับผม มันดูง่าย นี่ครับ อันนี้คือผมดูไม่ดีนะ ผมเลยเอามาดูเป็นตัวอย่างนี่ ฟอนต์ลอลิง เห็นไหม ลอลิง กับตะไบ ลอลิงเลยครับ พี่มองต่างกันยังไงครับ นี่ครับ นี่คือเนื้อเงิน ลอลิงคือมันวนกลับมาชิดกับหัวเข่าเลยนะครับ นี่ครับ ตะไบนี่คือตะไบปุ๊บนี่คือมันเห็นเป็นเนื้อเงินเลย มันไม่ดำทื่อกันนะเนี่ย เห็นไหมครับ ดำทื่อ นี่คือตะไบแหละครับ ที่มองต่างกันยังไงครับ นี่ครับ ดูเนื้อทองคำเนี่ย ผม ยืมรูปพี่เขามาหน่อยนะครับนะ นี่ครับ ดูตรงรอยเชื่อมนี่ ผมดูง่ายเลยเนี่ย แล้วตรงนี้ไม่แตกด้วย แล้วตรงนี้ไม่เป็นร่องด้วย แล้วตรงนี้อิ่มด้วยเนี่ย ผมสังเกตนะ โอ้โห องค์นี้โคตรเจ็บเลย โอ้โห ดูดิ ไม่มีคำว่า อิ่มนะครับ มีแต่คำว่าเลียวอย่างเดียวครับ คือไม่เลียว เลียวกิ๊บเลย นี่ผมบอกเลยเหรียญเก๊ก็มีครับ เป็นรอยจุดๆอย่างเงี้ย เป็นรอยแบบ รอยเว้าลงไป ตรงนี้ก็ไม่อิ่มนะครับ ที่ผมบอกไป แล้วก็ตรงนี้บอกตรงนี้แตกเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่อิ่มนะครับ ตีเนียนเข้าไปเลยครับ มันไม่เป็นรอยเชื่อมกับองค์ที่ ผมบอกนะครับ นี่ครับ เหมือนรอยเชื่อมแบบ ใครเคยเชื่อมบักกี้อะไรประมาณเนี้ย มันจะขึ้นแบบนี้เลย มันดูง่ายครับ พี่มองต่างกันไง พี่คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เนี่ย ตะไบคือมันเห็นเนื้อเงินอะ เนี่ย พี่ว่ามันรีบไหม ที่ดูเนี่ย มันอวบไหม มันอิ่มไหม เนี่ย อวบมันอิ่มไหมครับ แต่ข้างหน้าเนี่ยโอ้โห เหมือนเปียบ ข้างหน้านี่เหมือนเลย ผมแทบดูไม่ได้อะแต่มาดูข้างหลังเนี่ย มันไม่เหมือนนะหรือว่าพี่มองต่างว่ามันมีสองพิมพ์หรืออะไรหรือว่ามันมีสองโค้ดอะไรก็ว่าไปเนี่ยพี่ลองทำคลิปมาให้ชมหน่อยครับว่าพระหลวงพ่อแรงค่อนข้างแรงนะครับเนี่ย นี่ครับ ตั้งแต่ออกจากวัดเนี่ย299ตอนปี66เนี่ยขึ้นมาเล่นกันเป็นหมื่นนะผมเห็นในไลน์ เล่นกันเป็นหมื่นเลยนะตอนปี66ตอนนี้ก็67ละนี่แหละ ปัญหาเลย พิธีใหญ่มากเลยนะผมบอกเลย รุ่นนี้นะครับผมจะสร้าง พร้อมกับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ พร้อมโอ้ท้าวเวสสุวรรณนี่ หายากจริงๆครับเนื้อนาคนี่ แม่ ผมไปตกผมไปถามราคาพี่เขาแล้วนะองค์เนี้ย ไม่ขายนะ ติดต่อแล้วแต่ องค์พวกเนี้ยปิดไปหมดแล้ว ผมไปถามแบบเก่าๆโพสต์ได้กี่วันเนี้ย โพสต์ได้5 วัน 4 วันเนี่ย ผมบอกเลยมีแต่แบบนี้เลย มีแต่แบบนี้เลย พี่ระวังด้วยนะ อันนี้ผมมองต่างแล้วแต่พี่จะคิดกันนะครับผมคอมเมนต์มาได้ดราม่ามาได้ ผมไม่เจ็บอยู่แล้วผมโดนเจ็บมาเยอะแล้ว เนี่ยครับ คิดต่างกันยังไงคอมเมนต์มาก่อนนะครับ และฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปเพื่อมีกำลังใจเพื่อจะได้เล่นพระ ไปอีกหลายๆรุ่นนะครับผม ผมไม่ได้เล่นตามกระแสอันนี้ผมคิดว่าผมจะมาเก็บของหลวงพ่อนะครับผม เห็นรุ่นนี้ครับรุ่นแรกเลยนะครับพิธีโคตรดีครับผมมองดูแล้วยังขนลุกเลย ผมไปอ่านดูว่า ผมแทบขนลุกเลย ได้ยินว่า หลวงพ่อดับเทียนหรือว่าอะไรนี่นะครับผม ฟ้าแบบ มาลุมมาจุ่มกันอยู่ตรงพิธีแล้วทำให้ป่ามันหมุนลมมาพัดเป็นพายุอยู่ที่เดียวครับผมทั้งฝนตกเทลงมาพรมน้ำมนต์อะไรเงี้ย นี่ครับนะ เนี่ย ผม สนใจในองค์นี้ครับ เลยผมชอบผมเป็นคนชอบท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ผมอยากได้มานานแล้วท้าวเวสสุวรรณนะ ผมดูมาหลายหลวงพ่อแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น ออกวัด พระพุทธชินราชนะครับผม ก็หารุ่นแรก ไม่ได้เหมือนกัน ตอนนี้หลวงพ่อ เพิ่งสร้างนี่หว่าปี63เองครับเนี่ย เลย ออกมาเป็นรุ่นป่าหมุนนะครับผมเป็นรุ่นป่าหมุนครับ ดังที่สุดผมชอบที่สุดนะครับรุ่นนี้ ของหลวงพ่อหลวงปู่ศิลานะครับผม เนี่ยครับฝากกดไลค์ กดแชร์หรือว่ากดติดตามไว้ก็ได้นะครับผมหรือว่าเพิ่มเพื่อนกันไว้นะครับผมไว้แลกเปลี่ยน กันดีกว่านะครับนะ ไม่ต้องมาคอมเมนต์แรงกัน อะไรขนาดนั้น ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ